ประเทศฟิจิถือว่าเป็นประเทศที่เล็กเป็นอันดับต้นๆของโลก แต่ก็มีความรักในกีฬาฟุตบอลอยู่เช่นกัน และคลิปนี้ผมจะพาไปดูกันว่าประเทศเล็กๆอย่างฟิจิจะมีสนามฟุตบอลในลีกสูงสุดของพวกเขาเนี่ยสวยขนาดไหน ความจุเท่าไหร่ และอลังการหรือเปล่า ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ ไปชมกันเลย 9 สนามในฟิจิพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2023 เริ่มด้วยสนามที่ 1 สนาม Vodafone Ratu Cakobau Park หรือที่มีสำเนียงอังกฤษว่า
Vodafone Ratu Cakobau Park Stadium.
สวนสาธารณะราตูคาโคบาวหรือที่รู้จักกันในชื่อ Vodafone Ratu Cakobau Park เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ที่ตั้งอยู่ในเมืองนาวซอรีประเทศฟิจิ ปัจจุบันใช้สำหรับการแข่งขันฟุตบอล รักบี้ และอเมริกันฟุตบอล และเป็นสนามเหย้าของสโมสรลีวา FC และไทเลรู FC สนามนะครับสามารถจุผู้คนได้ทั้งสิ้น 8,000 ที่นั่ง สนามที่ 2 สนามกีฬา HFC Bank หรือที่มีสำเนียงอังกฤษว่า
HFC Bank Stadium.
สนามกีฬา HFC Bank นะครับหรือว่าธนาคาร HFC เนี่ยมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า ANZ Stadium เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ในเมืองซูวาประเทศฟิจิ สนามกีฬาแห่งนี้ใช้สำหรับการแข่งขันรักบี้และฟุตบอล มีลู่วิ่งที่มีมาตรฐานสำหรับการจัดการแข่งขันวิ่งระดับโลกได้ เดิมสนามแห่งนี้มีชื่อสนามว่า Bathurst Park สร้างขึ้นในปีค.ศ. 1951 บนพื้นที่กว่า 16 เอสตา โดยมีวิลเลียม S.B. บัตเทิลมอบให้ในปีค.ศ. 1948 สนามกีฬาได้รับการปรับปรุงใหม่ครั้งแรกในปีค.ศ. 1978 ถึง 1979 ปรับปรุงเพื่อใช้สำหรับการแข่งขันแปซิฟิกใต้ครั้งที่ 6 โดยสนามกีฬาแห่งนี้นะครับเปลี่ยนชื่อเป็นสนามกีฬาแห่งชาติเมื่อปีค.ศ. 1979 การปรับปรุงครั้งที่ 2 ได้เกิดขึ้นเมื่อปีค.ศ. 2012 โดยได้รับการสนับสนุนจาก ANZ ฟิจิซึ่งเป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในฟิจิด้วยมูลค่า 17 ล้านดอลลาร์ฟิจิ สนามกีฬาเปิดใช้งานอีกครั้งในเดือนมีนาคม ค.ศ. 2013 และต่อมาในเดือนมิถุนายน ค.ศ. 2012 สภากีฬาฟิจิได้ประกาศให้ HFC Bank เป็นผู้สนับสนุนสิทธิ์ในการตั้งชื่อใหม่ของสนามกีฬา โดยใช้ชื่อใหม่ว่า HFC Bank Stadium สนามแห่งนี้นะครับเป็นรังเหย้าของซูวา FC มีความจุทั้งสิ้น 15,000 ที่นั่ง สนามที่ 3 สนามกีฬาเซอร์ซิลพาร์คหรือที่มีสำเนียงอังกฤษว่า
Churchill Park Stadium.
เซอร์ซิลพาร์คเป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ในเราโตกาประเทศฟิจิ ปัจจุบันใช้สำหรับการแข่งขันฟุตบอลซะเป็นส่วนใหญ่ และเป็นรังเหย้าของสโมสรเราโตกา FC สนามกีฬาแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่จัดการแข่งขันรักบี้นานาชาติ เช่นแปซิฟิกเนชั่นคัพและแปซิฟิกรักบี้คัพตลอดจนการแข่งขันรักบี้ในท้องถิ่น เช่นโคโลเนียนคัพและซันโยคัพสนามกีฬาจุผู้คนได้ทั้งสิ้น 18,000 ที่นั่ง แต่ในปีคศ 2016 พวกเขาเพิ่มลู่วิ่งและรื้ออีกด้านของสนามกีฬาลง จึงลดความจุให้เหลือ 10,000 ที่นั่ง สนามที่ 4 สนามโกวินพาร์คหรือที่มีสำเนียงอังกฤษว่า
Govind Park Stadium.
โกวินพาร์คเป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ในบาร์ประเทศฟิจิ ปัจจุบันใช้สำหรับการแข่งขันฟุตบอลและเป็นรังเหย้าของสโมสรบาร์ FC ซึ่งตั้งชื่อตามอดีตนายกเทศมนตรีเมืองบาร์โกวินพาร์คเคยใช้ในการจัดการแข่งขันกีฬาต่างๆ เช่นฟิจิแฟก Battle of the Giant และชิงแชมป์ระหว่างอำเภอ สนามเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม คศ 1976 โดยอดีตนายกสมาคมฟุตบอลฟิจิอย่างมณีคลัสวีพิทเลต่อมาในเดือนมิถุนายน คศ 2011 สนามแห่งนี้ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกษัตริย์ยาวเวิลด์คัพ 2011 ซึ่งนาดีคาตีชนะเมนอินแบล็กบาร์ 2-0 ในรอบชิงชนะเลิศ สนามกีฬาแห่งนี้สามารถจุผู้คนได้ทั้งสิ้น 13,000 ที่นั่ง สนามที่ 5 สนามสวนซับเลหรือที่มีสำเนียงอังกฤษว่า
Subrail Park Stadium.
สวนซับเลเป็นสนามกีฬาในลาบาซาหรือรุมบาซาบนเกาะวานูนอัลเลวูในฟิจิ สนามแห่งนี้นะครับบริหารจัดการโดยสภาเมืองลาบาซา มันเป็นรังเหย้าของลาบาซา FC และเดเคติดในลีกรอง นอกจากนี้ยังเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันรักบี้ เช่นโคโลเนียนคัพและลิจิเซลคัพสนามกีฬาสามารถจุผู้คนได้ทั้งสิ้น 10,000 ที่นั่ง สนามที่ 6 สนามสวนสาธารณะเจ้าฟ้าชายชาญหรือที่มีสำเนียงอังกฤษว่า
Prince Charles Park Stadium.
สวนสาธารณะเจ้าฟ้าชายชาญเป็นสนามกีฬาในเมืองนาดีประเทศฟิจิแรกเริ่มเดิมทีสนามมีความจุ 18,000 ที่นั่ง และปัจจุบันสนามแห่งนี้ก็เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันรักบี้ยูเนียน การแข่งขันฟุตบอล และกิจกรรมพิเศษต่างๆ สถานที่แห่งนี้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันโอซีเนียนคัพแชมเปี้ยนชิพรอบสุดท้ายในปีคศ 1999 สนามแห่งนี้นะครับเป็นรังเหย้าของนาดี FC และอีกหลายๆทีม อีกทั้งยังเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันระดับนานาชาติกับทีมจากทุกทวีป นอกจากนี้ยังเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันฟุตบอลในท้องถิ่น เช่น Fiji Flag Battle of the Giant การแข่งขันชิงแชมป์ระหว่างอำเภอ โดยเมืองนาดีเป็นเจ้าของ และปัจจุบันสนามแห่งนี้นะครับกำลังมีแผนที่จะขยายเป็น 30,000 ที่นั่ง และจะเป็นสนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในเกาะฟิจิ สนามแห่งนี้เคยใช้เป็นรังเหย้าของประเทศฟิจิด้วย ในปีคศ 1999 ระหว่างออสเตรเลีย กระชับมิตรกับทีมชาติฟิจิ ซึ่งออสเตรเลียนะครับชนะไป 2-1 นั่นเอง สนามแห่งนี้นะครับในอนาคตก็จะมีความจุ 30,000 ที่นั่ง สนามที่ 7 สนามกีฬาทอมสันพาร์คฟิจิ หรือที่มีสำเนียงอังกฤษว่า
Thomson Park Stadium, Fiji.
ทอมสันพาร์คเป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ในเขตนาวัว ประเทศฟิจิ และปัจจุบันใช้เป็นรังเหย้าของนาวัว FC ในเดือนมิถุนายน คศ 1999 ฟิจิตัดสินว่าไม่สามารถจัดการแข่งขันในลีกต่อไปที่สนามกีฬาได้ จนกว่าจะมีการติดตั้งราวกันเพื่อความปลอดภัยของผู้เล่น สนามแห่งนี้นะครับมีความจุประมาณ 1,000 ที่นั่ง สนามที่ 8 สนามกาวิสพาร์คหรือที่มีสำเนียงอังกฤษว่า
Garvey Park Stadium.
กาวิสพาร์คเป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ในเมืองตาวัวประเทศฟิจิ ซึ่งตั้งชื่อตามอาณานิคมโรนัลกาปัจจุบันใช้ในการแข่งขันฟุตบอลและสำหรับการแข่งโคโลเนียนคัพและดิจิเซลคัพและเป็นรังเหย้าของตาวัว FC และไกเบลี่ สนามนะครับมีความจุทั้งสิ้น 4,500 ที่ สนามที่ 9 สนามสวนสาธารณะลาวากาหรือที่มีสำเนียงอังกฤษว่า
Lawaqa Park Stadium.
สวนสาธารณะลาวากาเป็นสนามกีฬาของสมาคมรักบี้ในเมืองซีกาโกตะ ประเทศฟิจิ ปัจจุบันเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันรักบี้ยูเนียน และเป็นรังเหย้าของสโมสรท้องถิ่นอย่างนาโดกา FC สนามแห่งนี้นะครับมีความจุทั้งสิ้น 12,000 ที่นั่ง ค่าเฉลี่ยความจุของฟิจิพรีเมียร์ลีกนะครับอยู่ที่ 11,556 ที่นั่ง ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิป 9 สนามฟิจิพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2023 ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ถ้าถูกใจก็อย่ากดดิสไลค์กันล่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ